นี่ตัวใหญ่ มันถือแต่มันถือแค่นั้นลีเนาะปะย้อนเนาะ เป็นหมองเขามันอยู่แล้วนะ มือได้ก็มือนั่นเว้ย เอาสวัสดีช่วงเช้าครับเนื้อมองลังกันคือเก่า โอ้ยขนาดต้องกับปะย้อน ปะย้อนสีขาวมาบเลย สีขาวมาบ แสดงว่ามันตั้งเขาไปแถวนั้นไอ้ต้องเลย มองสิบหกเรา มองสาวกายมาแล้วครับไม่มีมองสาวบ่มีพี่น้องเลยกายมาแล้ว มองสิบหกน้ำกันไป เออน่าต้องได้ประยอนเลย เป็นจองๆแบบนี้ล่ะ โอ้โหมีปลา มีปลาครับ <laughs> ปลาปลาปลาหมักบาน โอ้ปลาอีกำ มาไงครับ เขาคักอยู่ โอ้ โอ้โห ครับโอ้ โอ้ อืม มาแล้วเว้ยของดี โอ้จับปูกันสักนิดๆเลย สักนิดๆเลย สักหลอดได้วะ โอ้ยคือเขาอันนี้ครับ จีได้โอ้ลายตาเนี่ย ออกบ่ได้ดิ โอ้ยบ่ได้ ออกทางลัดพี่น้องก็จะออกทางลัดหมด ขออนุญาตครับ <coughs> มันกลางตัว มองก็ขาดได้อ่ะ อึ๊บ ดีมาจากไหน เดี๋ยวได้ได้อยู่บ่
บ่เห็น ต้องมีหู
แล้วเห็ดประกำตัวหนึ่ง
เดินก็
ว่าได้อยู่บ่จ้ะ
บ้านป่าหาด
โอ้
บ้านป่าคือ สองโลไฟ
เออ
สามโล
มองสิบหกบ่เจ้า
เออ ตำตัวโลปลายโลครึ่ง
เออ
ตำตัวใหญ่
แสดงว่าเริ่มมาแล้วเนาะเห็นน้ำแล้วประกำก็ดี
เออลงมาแล้ว ได้สองตัวเลย
ช่วงหนึงน่ะมีจัดเลยบ่เห็นเลย
ตัวนึงเข้าบาท
โอ้ยก็ดีเถอะเว้ย อ๋อ สุดดีหน่อย หนึ่งตัวครับ เนาะ เอาเบิ่งมองแปดได้บัดนี้เดี๋ยวพายเอา โอ้ช่วงนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอดเนาะตื่นเช้ามา
อ๋อบรรยากาศแบบนี้แหล้วป่าถือ
น่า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  โอ้ยถือได้ลายเด้อมองแปดเลย ยายค่ายหนาเขาได้นั่งเลย อยู่พี่ต้องพนเอาปลาย่อนได้
หา หาหาขาจักขึ้นเนาะ
หา จักขึ้นได้
คือจักใหม่เลย
จะเฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวได้ ครับบริษัทก็เอาแต่ปลาย่างก็ได้ <laughs> บ้าปะจ๊ะคือสิเลือกเอาแต่เฮ้ยวะติ
เลือกคักเลือกแน่จริงๆ
เออ
อยากได้พยอดพยางหรือปะเปียน
เอาเบิร์ดนะในเวลาดิ มันหักบ่ถือนะ
เกี่ยวจับข่าวแต่ว่าจะพยอดหรือหรือปะเปียนเนี่ยว่า
อ่า เปลี่ยนดาวดูพี่เอ้ย น่านปะเปลี่ยนอีหลีไอ้ตองเอ้ย มัน บ่ให้ปะยางว่า
เปลี่ยนซะติ
เออเปลี่ยนซะว่า โอ้หนาหน่อยลงไต่พุ่นเนาะ
พี่บีพี่บีต้องใส่เหรอวะ
สะพ่อบ่จมว่ามันใกล้เนาะ
ก็แม่นแต่เนาะ
มีเครื่องมันไข่อยู่ได้ลูกพี่เอ้ยเนี่ยไปอู้เอาคือขาดได้นี่ม่วง เอา
มอง มองป้าไม่ได้อยู่มองกลางนะ
ฮะ
ว้ามองป้าถือเรื่องเหรอวะ
เป็นหยัง
เล่าผับกลางวะ
เออ
เล่าต้องแก่ต้องโห ก็ได้อยู่เดียว
เราเป็นกลางร่วมมองไงครับผมว่า
เออ
เราอยากกล้าเอาลายมาจากแหละ
แกเราถือข้าวเราอย่างไรอย่างไรตัวใหญ่อยู่จ้ะ
<laughs> แน่ปะเปลี่ยน น่านปะปากนะดูพี่ต้อง
ปากวะ
อืมทั้งปากทั้งเปลี่ยน เอาหมดแล้ววันนี้ <laughs> จะเปลี่ยนหรือปากเราจัดให้คุณทันที
โอ้มองตอนนี้บ่มีประโยชน์เลยมื้อนี้
อ้าว
แต่เก่าก็ได้แล้วตอนนี้แหละ
โอ้
เดือนสองเดือนสามนะ
แต่ว่า
แล้วเด้มื้อนี้
ฮะ ต้องยอมรับมันได้ใส่แท้นี่มันต้องขาดได้
เอ้ยทำใจแล้วแถวนี้นะ
ธรรมดาเนาะลูกพี่เนาะ ธรรมดาเนาะ
แม่น ธรรมดามันก็ต้องแลกกินแหล้วเฮ้ย
เออทุกอย่างต้องมีการลงทุนแน่เนาะ
เออ <laughs> ยามนั้นก็มีมีแต่ญาติมองขาดก็เยอะ
มันกะ เอาไว้ในอันโอ่งแดงคือตะพรว่าแหละ
<laughs>
มาล่างพรแล้ววะ
ในวงแดงอยู่วะ
เออ
จะมองแล้ววะ
ว่าเจ้าคือบ่เอาลงมาใส่ตะพรเฮาญาติมันขาดแล้ววะ <laughs> เออเอาไว้หันแล้วเจ้าของวะ มันสิบ่ขาดย้อนก้อย้อนป้าถือว่ามันสิ ขาดย้อนหยังเฮยแล้ววะ ขาดย้อนหนูขาดเจ้าของว่าเออแม่นความโตเพิ่นว่า
<laughs>
<laughs> โอ้ มันสมอง อันนั้นผู้ใดประปาตัวนี้นะ
บ่มีเด้อ
สมองสิบสองเหมือนเด้อเนี่ยนะ
โอ้ หมูแดงนี่เอาหมอจีลงมากินแถวๆนี้ก็ได้
นั่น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  เพื่อประกำเพิ่นลงบ่ลูกพี่
โอ้ ว่า อานุนาน้อยเพิ่นคือบ่อยากกลางแท้
เพิ่นกลางอะได้เพิ่นน่ะจักใหญ่ไปใส่
<laughs>
เพิ่นกลางอยู่ใต้ลงไปหั่น มันขาดเบิดเพิ่นกู้ขึ้นบ่หรือแนวใด
โอ้ คือของเนี่ยเนาะ แปลกแล้วมองตอนนี้มื้อนี้ บ่เคยขาดจักเทื่อ บ่เคยขาดมื้อ
เป็นอะไรลูกพี่ตั้งไว้
บ่มีเฮ้ย
บ่มีบ่
เออ
แต่เก่ามันคือได้กว่าหมู่แท้
คือคือแถวนี้แหล้วแต่เก่าแถวเฮายามนี่แหละ ช่วงกลางเลย
นั่นปากอีกแล้วนะครับ
นั่น ว่ามันถือมองมองน่ะเบิดบ่เฮ้ย
บ้าคนละชื่อเลย <laughs> ถือมองว่านั่น
ปะ
หมู่บ้านเมื่อก่อนน่ะคือยังเอาอยู่
จังว่า
<laughs> มันเกี่ยวกันอยู่วะ
บ่ปลา ปลาไปเลิก
เบ้ยคือตังงอกกับขาดมีของอีกก่อน
<laughs> ปลาไปเลิกว่า
มันถือจะมองอูเนาะลูกพี่เนาะ
เออ
นั่นน่ะแล้วเพิ่นเอาปลาย้อนไว้
แต่เขาก็ตั้งใจจะเอาไปเนาะ
นี
เขียน่ข่าวคือ
หน้ามือเข่าร้ายเลยเฮ้ย ต้องมาโดดออกก็นี่
ย้อนกับบ่มีสะอีกับบ่มีมื้อนี้
เอ้า มองคือขาดเป็นวางเป็นวางนั่นนี่วะ เอ้าเมื่อวานบ่ได้ขาดเลย แน่เอาอีกแล้วพี่ต้องเลย นี่แต่ปลาปากปลาปากเลย
ปลาปากบ่ ปลาปลาปลาปากปลาปลา
เออนั่นนี่คือเนี้ยเฮ้ยพ่อได้คาจักขึ้น
<laughs> พวกอะไรขาจักขึ้นนะบ่
เออ พยายามเบ็ดกับปลาเครื่องไงกินกะโอ้ย
<laughs>
ไม่ต้องหัว
มันก็ใช่แหล้ว เออ
ปลาปากตัวใหญ่อยู่พี่ต้องเลย มามองแปดอีกตอนครับ ตอนเราห่างกันโอเคพี่น้องเห็น โอ้หลายตัวอยู่ครับ เริ่มแจ้งเอาแล้วบางหันครึมฟ้าครึมฝนอยู่ โอ้ อันนี้ว่าดัง เอาที่ร่างนั่นบ่ นี่ครับ โอ้ปลาปากไงครับ มาแล้วครับมาแล้ว นี่ตัวใหญ่เลย ไม่ใช่ตัวใหญ่ครับปะปะ ตัวเป็นโล่ได้ดิ นักตึงในมือ ปลาปากก็ดีเด้อก่อยแสบปลาปากหนวดเนี่ยครับ นี่ก็รุ่นนี้เลย เนี่ย ตัวเดียวเนี่ยบ่ ดังบ่เขา อ้าวสองเลย สองมาแล้วครับ มีหนึ่งก็ต้องมีสอง โอ้ หั่นขากลีมัน เอาเลย โอ้ยเขาคักเลย ปากหนวดโอ้ยออก ทางใดสิ อึ๊บ เอาเลย โอ้สุพีสุพรบ่ออก คาคอ โอ้บ่มีเลย มันจะดี โอ้ย อ๋อ อ๋อเปลี่ยน <coughs> เปลี่ยนไง
มันจะไม่โยม
เออได้ ที่อาโตอยู่เฮ้ย แฟนพี่ก็ต้องโต
ปลาแขนสงบ
ปลาปลาปลาเนี่ยกับปลา กำ
โอ้ โอ้ยพี่จีวะ
เออ น้ำน้ำบุโคงก็บ่ได้ปลา
ฮะ
น้ำบุโคก็บ่ถือปลา
ห่วย <laughs> อ่าเปลี่ยน เออพอได้การอยู่ เจ้าบริใช้ม่องยั่งวะเนี่ย โอ้ยทางไหนมันป่าเดี๋ยว เออ เสร็จสิ้นภารกิจครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ปลาเมืองแปดก็ยัง จวดจาดปาดบึ้มคือเก่าครับ <laughs> มื้อนี้ปลาเมืองแปดก็ ยัง เป็นพระเอกคือเก่าปลากำครับเป็นปลากำครับ ปลากำปลาเพียปลากาครับมาแล้วครับ มองสิบหกครับวันนี้ใส่ไงเติมครับอู้ตัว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 เอา ฝากตอนกันแล้วกันครับวันนี้บรรยากาศ สาวๆทางมุกดาหารครับ แดดออกไว้อยู่ดีมื้อนี้ หลังจากเช้าคืนนี่จวดเลยบัด อ่ะฝากตอนกันแล้วกันครับพ่อแม่พี่น้อง ที่ ทีมงานถามมาว่าร้องเพลงไปซังร้องเพลงขายจนนี้เป็นเพลงใหม่ครับร้อง ร้องบ่จบนะครับ <laughs> จำได้แต่ว่าอีหยังก็ แต่งตัวบ่ทันสมัย เจ้าบอกเจ้าเขาบ่ถึง อนาคตต่างกันเหลือเกินบ่อยากสิเดินย่างข้างแก้วตา ดูดีก็ได้สำนี้ มันบ่เทศดงเทศดีดอกว่า ขอโทษที่อ้ายดึงเจ้าลงมา <laughs> ได้สำนี้ครับ <laughs> ผมก็ยังจื่อบ่ได้เพลงมันออกใหม่ๆเนาะ ค่ายอาจารย์นี่มิวสิกครับ